ไหนตีบวกหน่อยสิ เฮ้ย ไหนขอตีอีกทีหน่อยสิ เฮ้ย ตีบวกติดง่ายๆแบบนี้ รับรองเลยว่าเติมเงินกับเจ๊น้ำไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำนะครับ และนอกจากนี้นะก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะครับ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผม thorpido นะครับ ก็มารีวิวในส่วนของกิจกรรมใหม่ Guild Vault นั่นเองนะฮะ เป็นไงสำเนียงนะฮะ Vault ตัวนี้ก็จริงๆมันแปลว่าพวกห้องนิรภัยเลยไงนะ ก็คือ เปิดคลังสมบัติของกิลด์นั่นเองนะครับ กิจกรรมนี้ก็จะมาเพิ่มในวันจันทร์และ วันศุกร์นะครับ ช่วงเวลา สามทุ่มยี่สิบ นะครับ ยาวไปจนถึง ห้าทุ่มห้าสิบ เลยนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่า กิจกรรมนี้มันทำอะไรยังไงนะ ก่อนอื่นก็ ต้องบอกก่อนนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ย มันจะต้องมีตั๋วก่อน อ่าเนี่ยมันจะต้องมีตั๋ว ตั๋วนี้ก็ได้จากกิจกรรมนะครับที่ เรามีการ ร่วมกับกิลด์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นทำอาหาร guild quiz เอ่อ Time Space Guild League Guild War นะครับ แล้วก็เทท่าเรียมที่มาใหม่นั่นเอง ซึ่งผมได้ทำการรีวิวไปแล้วนิดนึงนะครับ ก็ แค่ร่วมกิจกรรมพวกนี้นะ ก็จะได้ตั๋วนะครับ ตั๋วพวกนี้เอามาทำอะไรบ้างนะฮะ ตั๋วเนี่ยก็บอกก่อนว่าสมมุติว่าถ้าคุณ มีการเข้าร่วมกิลด์แล้วก็ออกกิลด์ไปนะครับ ตั๋วหนึ่งใบมันจะแปลงเป็นเพชรฟ้านะ หรือว่า diamond เนี่ยให้หนึ่งร้อยนะครับ เวลาที่ คุณเนี่ยออกกิลด์ไปนะครับ เพราะฉะนั้น ก็อันนี้ก่อนจะออกอาจจะมาใช้ก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนจะเอาเพชรฟ้าก็กดออกเลยก็ได้ เดี๋ยวมันจะส่งไปให้ทางเมลนะครับอ่ะทีนี้ วิธีการเล่นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ทางขวาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ เรียงเบอร์ คุณเคยเล่นเรียงเบอร์ไหม เออเรียงเบอร์เนี่ยก็คือทางด้านขวาเนี่ยคุณสามารถเลือกที่จะสุ่มได้นะครับ คุณสามารถเลือกที่จะสุ่มได้เนี่ย ว่าคุณจะเอาเรียงเบอร์ใบไหน เห็นไหมเวลามีคนกดแล้วมันก็จะเป็นชื่อคนคนนั้นเห็นไหมฮะเนี่ย ไอชื่อชื่อที่คุณเห็นเนี่ยมันคือ เป็นรายชื่อที่เขาเนี่ยกดเปิด เรียงเบอร์ตรงนั้นนะครับ ซึ่ง คุณก็เนี่ยมีโอกาสที่จะสุ่มได้ของรางวัลเนาะตามนี้เลยนะครับ ถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะได้ยศได้อะไรต่างๆนะครับเนี่ยแล้วก็มีคนโชคดีเห็นไหมฮะเนี่ยก็คือได้เฮ้ยรางวัลนะครับ เป็น หินตีบวกเนาะพวกแพ็คตีบวกเนี่ยยี่สิบห้าอันอะไรประมาณนี้ก็คือจะมีรางวัลแจ็คพอตเนี่ย ซ่อนอยู่ข้างในด้วยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยมีคนแบบ เปิดจิ๊กซอว์ไปแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับโอ้พี่วัดกดเปิดด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วมันก็จะมีการสุ่มเห็นไหมผู้โชคดีนะครับ ก็คือเนี่ย คุณก็จะได้ไปเปิดนะฮะเป็นจิ๊กซอว์พวกนี้นะครับเนี่ยจึ๊ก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  แล้วมันก็จะมีชื่อบอกนะฮะ เนี่ยนวดเน็ตหัวนะครับงอบอะไรประมาณนี้นะเนี่ยอย่างผมกดไปไหนไหมมันก็เป็นชื่อผมผมเซนทอร์ใช่ไหม ผมกดอันนี้ ผมกดอันนี้เนี่ยก็คือว่า ผมเปิดเรียงเบอร์ได้โอ้โหของรางวัลอย่างเกลือนะครับผม ไหนเปิดอีกอันดิจึ๊ก โอ้โหเหรียญออฟแมวเป็นไงแล้วชื่อก็ไม่ได้ด้วยเนี่ยเห็นไหมฮะ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับก็คือเนี่ยกิจกรรมมันมีแค่นี้นะครับแล้วก็เวลาที่ มันถึงสมมุติมันเปิด มันเปิดพวก จิ๊กซอว์เนาะเนี่ย สมมุติเปิดภาพที่สองเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็สามารถกดรับกล่องสมบัติกล่องที่สองได้นะครับเนี่ยอะไรเป็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาจะได้เพชรฟ้าเหรียญออฟแมวอะไรต่างๆนะครับ ก็มีแค่นี้เลยกิจกรรมนะครับซึ่งมีระยะเวลาให้ถึงห้าทุ่มห้าสิบเลยนะครับเริ่มสามทุ่มยี่สิบเนาะอันนี้เราอาจจะจะดองไว้ก็ได้นะพูดถึงนะครับเราจะดองตั๋วนี้ไว้ก็ได้นะครับแล้วค่อยมาแบบเฮ้ยเปิดด้านขวามือเนี่ยทีเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ ถ้าสมมุติว่า ตัวจิ๊กซอว์พวกนี้มันเปิดครบหมดแล้วเนาะ รางวัลดีๆมันก็อาจจะออกหมดแล้วอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้น สุ่มเนี่ยสุ่มได้จิ๊กซอว์แล้ว ก็ยังสุ่มรางวัลพิเศษอะไรอีกนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ค่อยได้กินเวลาเลยเท่าไหร่เนาะแค่เข้ามาแล้วก็เนี่ย ใช้ตั๋วเนี่ยมีคนได้เห็นไหม ซุปเปอร์คุกกี้นะครับ เอ่อซุปเปอร์คุกกี้นะครับเนี่ยโหโชคดีมากนะครับ มันก็จะมีรางวัลพวกนี้ซ่อนอยู่นั่นเองนะฮะ นี่มีเพชรฟ้า หนึ่งพัน อะไรประมาณนี้นะ ก็แล้วแต่ดวงเป็นเกมวัดดวงในกิลนะครับเออก็ สนุกดีนะฮะเนี่ยเป็นเหมือนเรียงเบอร์เฮ้ยเอาอันนี้จะได้อะไรนะครับมียงมียศอะไรด้วย นะ ของไว้อัพรูปปั้นนะครับของตีบวกนะครับ แต่ถ้าใครซวยเหมือนผมอย่างเงี้ยโอ้โหได้แบบ ของรางวัลแย่มากเลย นะเพราะฉะนั้นตั๋วนี้จะ เก็บแล้วก็ค่อยมากดทีเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะ ใช้หมดเลยก็ได้นะกิจกรรมนี้ก็จริงๆไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากนะแค่เข้ามาเปิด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 ตรงนี้นะแล้วก็ พอตั๋วหมดก็จบแล้วนะครับก็คือดวงเราก็หมดแล้วนั่นเองนะ อ่ะนี่ก็กิจกรรมมีแค่นี้เลยจริงๆนะครับเนี่ยโอ้โหตอนนี้ก็มาถึง จิ๊กซอว์ที่ หน้าที่สี่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปของ เป็นฉากที่โหลดอะไรต่างๆเนาะจึ๊กจึ๊กจึ๊กนะครับโหแต่รูปนี้แอบเท่เหมือนกันนะ อ่ะก็ประมาณนี้กิจกรรมมันมีแค่นี้เลยนะครับสั้นๆง่ายๆเน้นดวงนะแล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวจึ๊กจึ๊กจึ๊กคลิกคลิกก็คือจบแล้วนะครับดวงดีก็ได้ดวงร้ายก็อดไป นะทีนี้เพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นจนเกินไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา Redeem การ์ดอันนี้กันสักนิดนึงดีกว่านะครับ จริงๆไม่ต้องรอเดินไปก็ได้นะ กดตรงนี้เลยก็ได้ปะแล้วก็ไปที่การ์ดนะครับ นี่นี่ก็แลกได้เลยนะครับ ผมเอาเลยดิการ์ดนี้แล้วกันนะ เผื่อจะได้บอลการม่วงนะครับชึบ สุ่มแล้วครับ จะได้อะไร ไม่ทำไมผมไม่เอาอันนี้วะ เออ เอาอันนี้ดีกว่าไหมไม่ทันแล้วนะฮะ เอออันนี้เผื่อแบบได้ไม่เอาไปตีแมวนะครับ เพิ่มตีพอบูสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ได้เลยชุบ โอ้โห my god Prison Skeleton นะครับ บวกคริ โอ้โห มีแล้วด้วยซ้ำโอ้โห ขายดีไหมเนี่ย มันขายได้เท่าไหร่ ไหนขอดูหน่อยซิว่า มันจะขายได้ สักเท่าไหร่กันเชียวนะ น่าจะได้สี่แสนป่ะ เออสี่แสนนะ ก็ใช้ได้อลิสอะอลิสก็ได้สี่แสนเหมือนกันนะครับ อ่ะ ทีนี้เหลืออีกนะครับ มา สุ่มอันนี้กันดีกว่านะครับ Polling Chest นะครับ เผื่อว่าชุดจะออกกับเขาบ้างนะฮะ สุ่มทีละสิบแล้วกันนะ ที่แรกไป อือหืออย่างเงียบกริบนะครับ ยังคงเงียบกริบอยู่ ทีที่สอง ชุดมา เฮ้ย มาแล้วนะครับผม เอาแล้วครับผมไม่เกลือแล้วสำหรับตู้นี้นะ แต่ก็ แหม มันก็ ไม่ใช่ของที่อยากได้ แต่ก็ใส่ไปก่อนนะครับ จึ๊กจึ๊ก ปึ๊กนี่ กดฟิลเตอร์ตรงนี้ได้นะ แล้วก็กดฝากไว้ ปึ้งนี่นะครับ มีตาแบบว่า มีตาหามีแววไหมนะฮะจุ้ย <laughs> เออ ไม่ใช่นะครับผม อ่ะ ต่อไปก็ ลุยกันต่อยังเหลือนะครับ ให้หมดเลย จุดมา อือหือชึ่งโห เห็นออกแมวเพียบเลยนะครับ ขอเป็น ขอเป็นอะไรดี ชุดมา อือหือ ยังคงเกลือ มันมีชุดด้วยนะใช่ไหม ไม่มีหรอ ไม่มีชุดใช่ไหมงั้นขอแฟชั่นแล้วกันนะครับ ทีสุดท้ายขอแฟชั่นอะไรก็ได้สักชิ้นหนึ่ง three two one ไป โอ้โห เงียบกริบ ไม่ได้เหรียญทองสักอันเลยอ่ะ ได้มา เราจะสิบสองแล้วนะครับอ่ะก็ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ กิจกรรมนี้นะก็ไม่ได้กินเวลาอะไรมากนะ ก็จริงๆข้ามได้ก็ข้ามนะครับ หรือว่า วันไหนเราไม่ว่างก็ดองตั๋วไว้แล้วก็ มากดวันที่เราว่างก็ได้เนี่ยเห็นไหมเวลาจนถึงห้าทุ่มเลยนะครับ เออใครไม่ว่างก็ ดองตั๋วไว้มากดวันที่ว่างๆก็ได้นะครับ ของรางวัลมันก็ ไม่ดีเลยมากมายนะถ้าดวงดีก็ จะได้ยศหรือว่าได้พวกเพชรฟ้าอะไรไปใช้นะครับสำหรับ วันนี้ก็ขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับ โอ้มีคนขาวด้วยนะเออ อ่ะลาไปจริงๆแล้วครับผม สวัสดีครับ